สวัสดีค่ะพี่น้อง ตอนนี้แม่ไหย่น้อยก็มาถึงเชียงใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เข้าโรงแรม มีความเมื่อยในการเดินทางเป็นที่สุดนะคะ เสียงก็หาย การพักผ่อนก็น้อยนะคะ ตั้งแต่ลงเครื่องบินมาถึงเมืองไทย เท้าแตะแผ่นดินไทยก็ใช้เวลานำการเดินทาง ทำคลิป พบปะพี่น้อง ทำบุญ หลายๆ อย่างนะคะ แต่ละมื้อนี่นอนแทบจะมื้อละ 3-4 ชั่วโมง เพราะว่าออกไปข้างนอกก็มีการดื่มสังสรรค์ หรือบางทีอาจจะบ่ได้ดื่ม แต่มีการออกไปเฮ็ดบุญ ไปถ่ายคลิป ไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่นะคะ กลับมาถึงห้องก็ กลับมาถึงที่พัก ก็มานั่งอัปโหลดคลิป เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ โหลดคลิปไว้แล้วก็นอนงีบไป บางคลิปมันถ้าใส่กล้องโกโปร ความละเอียดของกล้องโกโปรมันก็สูง ซึ่งมันใช้เวลา เพราะว่าบางที่ที่เฮาพักเนี่ย เน็ตมันก็บ่ได้เป็นใจนะคะ มันก็เมื่อยพอสมควร แต่เฮาก็เฮ็ดมาด้วยความฮัก ความมักของเฮานั่นแหละ ทีนี้ตั้งแต่วันที่ 8 จนกระทั่งวันนี้วันที่ 22 นะคะ แม่น้อยก็ว่า 2 อาทิตย์แล้ว 2 อาทิตย์เต็มๆ ที่บ่ได้พักผ่อนเพียงพอสักเท่าใด ในช่วงนี้ก็สิขออนุญาตเว้ากับพี่น้องเลยนะคะว่า สำหรับการตอบคอมเมนต์นะคะ แม่น้อยคงสิบ่ได้ตอบได้เหมือนตอนที่อยู่ประเทศสวีเดนนะคะ แล้วคงสิบ่ได้ตอบทุกคอมเมนต์แล้วนะคะ เพราะว่าเมื่อยอีหลีนะคะ ก็อยากให้เห็นความ อยากให้เข้าใจ แล้วก็เห็นใจเฮานำเนาะค่ะ สำหรับคลิปเนี่ยสิอัพให้เจ้าเบิ่ง สำหรับคลิปนี้แม่น้อยสิอัพให้เบิ่งตลอด อัพไปเรื่อยๆ นะคะ แต่การตอบคอมเมนต์คงสิขอยุติบทบาทลงก่อน เพราะว่ามันเมื่อยค่ะ แล้วมันบ่ไหวที่จะมานั่งตอบคอมเมนต์ เพราะว่าในขณะบางทีที่เฮาเดินทางไปถ่ายทำคลิป ช่วงที่เฮาได้ปิดหน้า ถ้าเฮาเปิดกล้องเฮาก็ต้องเว้า สมองเฮาก็ต้องคิดนำ เฮาสิเว้าอิหยังให้พี่น้องฟัง ขณะที่ปิดหน้ากล้อง เฮาก็อยากนั่งเซามีแฮง เฮาอยากพักผ่อน เฮาก็อยากนั่งดื่มด่ำกับบรรยากาศแหน่เนาะค่ะ เพราะว่าบ่ได้มาเฮ็ดงานแบบนี้ บ่ได้ตั้งใจสิมาเฮ็ดงานขนาดนี้นะคะ คือขอยุติการตอบคอมเมนต์ บ่ถึงกับยุติทั้งหมด แต่อาจจะตอบบ้างเป็นบางครั้งนะคะ อันนี้ก็ต้องทำความเข้าใจก่อน พอมาเที่ยวหนักๆ แล้วก็เฮ็ดงานหนักๆ ถึงเข้าใจว่าเป็นหยังคลิปเปอร์เพิ่นหลายๆ คนเพิ่นถึงตอบบ่ไหว มันเสียความเป็นส่วนตัว เสียการพักผ่อนนะคะ ซึ่งก็ยังสิเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆ เนาะ ก็คลิปนี้ก็ยังสิออกมาให้พี่น้องเบิ่งตลอด เพียงแต่ว่าแม่น้อยขออนุญาตนะคะ เรื่องคอมเมนต์อาจจะตอบบ้างบ่ตอบบ้าง อย่าว่ากันนะคะ เพราะว่ามันเมื่อย เบิ่งสภาพแม่น้อยโลด เสียงเสิงก็สิบ่เหลือแล้วนะคะ แต่ว่าคลิปก็ยังสิอัพให้พี่น้องเบิ่งอยู่ ส่วนคลิปที่ยังคาอยู่นี่ก็ยังเหลือหลายนะคะ คลิปที่อยู่ในจังหวัดเชียงรายนี่ จนกระทั่งถึงบ้านมิสเตอร์โฮเซียนี่ แล้วก็ออกจากบ้านมิสเตอร์โฮเซียมานี่ เฮายังสิมีให้เจ้าเบิ่งอีกประมาณเกือบ 40 หรือ 50 คลิป ซึ่งแม่ไหย่น้อยกำลังนั่งเฮ็ดงานอยู่ มื้อนี้มาถึงเชียงใหม่ ออกจากเชียงของมาถึงเชียงใหม่ ออกจากเชียงของ 7:15 มาถึงเชียงใหม่นี่บ่ายโมงกว่า ก็จะเข้าหาที่พักแล้วก็กินข้าวอาบน้ำ ซึ่งกำลังจะไปอาบน้ำเพื่อจะพักผ่อนอีกรอบนึง เพราะว่าออกไปกินข้าวแล้วมันร้อน ก็เลยมาตั้งคอมตั้งหยังไว้เพื่อที่จะเข้าไปอาบน้ำแล้วสิกลับออกมานอนพัก แล้วก็สิโหลดคลิปไว้ไปเรื่อยๆ คลิปใดที่มันโหลดไปแล้วก็สิได้ปล่อยให้เบิ่งกันนะคะ เพราะว่าเน็ตในโรงแรมก็ถามว่าโอเคบ่ก็โอเคในระดับหนึ่ง แต่มันอาจจะเป็นเพราะว่าเราอยู่ในห้องนำ มุมเน็ตมันก็ จุดเน็ตมันก็บ่ค่อยเท่าใด แต่ว่าก็บ่อยากลงไปล็อบบี้ ถ้าลงไปล็อบบี้เน็ตมันแน่นก็จริงอยู่ มันเต็มมันจวดอยู่ แต่เราเมื่อย เราอยากที่จะพักร่างกายเราแล้วนะคะ ก็ขอบคุณการติดตามของพี่น้อง บ่ว่าเป็นแม่น้อยจะไปอยู่จุดใด หรือว่าอัพคลิปหยังขึ้นมา พี่น้องก็กดเบิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ นี่ก็คือเป็นแรงใจให้แม่น้อยได้เฮ็ดงานให้มาให้เบิ่ง เพราะว่าการมาพักผ่อนที่จริงแล้วนี่จริงๆ การเดินทางมาเมืองไทยรอบนี้ แม่น้อยต้องการมาพักผ่อนตัวเอง แต่ก็อยากจะแชร์ในสิ่งที่ม่วนหรือสิ่งดีๆที่แม่น้อยไปเห็นมาให้ ก็จะพยายามเฮ็ดให้ในบางส่วน ถ้าในบางส่วนแม่น้อยก็ต้องขอพักเป็นส่วนตัวของตัวเองบ้างนะคะ สำหรับที่พักแม่น้อยพักอยู่ตรงนี้ ติดกับถนนคนเดิน ถนนไนท์บาซ่านะในเชียงใหม่ ย่างออกไปก็ประมาณ2นาทีก็ถึงไนท์บาซ่านะคะ ค่าห้องก็ประมาณ900บาทเนาะค่ะ2เตียงลูกก็นอนเตียงนึงแม่นอนเตียงนึงนะคะความอำนวยความสะดวกก็ถามว่าโอเคบ่โอเคค่ะ แต่พักที่ไหนยังไงก็คงไม่จำเป็นต้องรายงานเนาะค่ะเพราะว่าบางทีมันการเดินทางของแม่น้อยบางหม่องก็บ่อยากจะรีวิวที่พักนะคะเพราะว่าเราต้องการความเป็นส่วนตัวหรือบางทีเราก็ต้องการความปลอดภัยเพราะเราไม่รู้หรอกใครเป็นใครใช่ไหมคะแต่ก็ยืนยันว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำออกมาเฮ็ดออกมาด้วยใจอยากให้พี่น้องได้เบิ่งทุกอย่างอีหลีก็ฝากทุกสิ่งทุกอย่างไว้กับพี่น้องตรงนี้แล้วก็สิอัพคลิปให้เบิ่งนะคะสำหรับเชียงใหม่นี่คงสิอยู่เชียงใหม่อยู่ประมาณ2มื้อหรือ3มื้อยังบ่ฮู้นะคะเบิ่งก่อนว่าร่างกายไหวบ่ถ้าร่างกายไหวก็อาจจะกลับก็สิลงอุดรเลยตอนแรกว่าสิแวะลำปางคงบ่ไหวแล้วค่ะอยากกลับไปอุดรแล้วก็ไปใช้เวลาอยู่กับลูก2คนในมุมส่วนตัวบ้างนะคะก็จะพยายามอัพคลิปส่วนที่เหลือให้พี่น้องได้เบิ่งนะคะเดี๋ยวมาติดตามกันต่อไปนะจ๊ะขอบคุณหลายๆที่ให้การติดตามแล้วก็ให้ความรักความเมตตาแม่น้อยมาเสมอรักจากใจจ้ารักนะจุ๊บๆ